ขอความสุขกายสบายใจ จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ผู้กำลังสนใจฟังธรรมะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้คล้ายคลึงกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วตามหลักทางพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดเจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืนมา ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคน ล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคนลำบาก บางคนตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตชาติ หรือในปัจจุบัน ก็ล้วนแต่เป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบต่อปัจจุบันและอนาคต ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่ที่ผู้กระทำ ไม่มีใครหลุดพ้นหรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้ วิบากกรรมของแต่ละคน ก็แตกต่างกัน บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จ กับการงาน ครอบครัว มีเหตุต้องทะเลาะกันเสมอ มีปัญหากับคนรักเป็นระยะระยะ สร้างความทุกข์ให้กับตนเองอย่างมากมาย มหาศาล ดังนั้นวิธีแก้กรรม ในตัวเองจึงมีมากมายแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล หนทางในการบรรเทา วิบากกรรมนั้น มีอยู่ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวดได้อโหสิกรรม จะหายเจ็บป่วยทันที กรรมนี้จะเบาบางและชีวิตจะดีขึ้น วิธีแก้กรรม มีอยู่สองประการ ประการ พื้นๆที่หลายคน กระทำกันอยู่ในปัจจุบัน อันที่หนึ่งก็คือวิธีการ ทำบุญตักบาตร เช่นการ ใส่บาตรถือศีลกินเจ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน ถวายสังฆทาน สวดมนต์ กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง เพื่อนำส่งบุญให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น การแก้กรรม ตามหลักพระพุทธศาสนา ประการที่สองนี้ จากพระไตรปิฎกโดยตรง ก็คือแก้กรรมตามหลักมรรคแปด มรรคแปด หรือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึง ความดับ ไม่เหลือแห่งกรรม แล้วมรรคแปดมีอะไรบ้าง 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา การพูดจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ 6. สัมมาวายามะ ความพากเพียรชอบ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ จะเห็นว่าวิธีการแก้กรรมของพระพุทธเจ้านั้น ให้เราพึ่งตนเองทั้งนั้น ไม่เคยบอกว่าต้องพึ่งสิ่งอื่น หรือไปทำพิธีอะไรเลย การนั่งสมาธิหรือการเจริญอานาปานสติ เป็นหนึ่งในวิธีทำให้มรรคแปดสมบูรณ์ได้ เพราะในตอนที่เรานั่งสมาธินั้น กาย วาจา ใจ เราก็สงบ และการได้ฝึกสติก็ทำให้เกิดปัญญา ดังนั้นไม่ต้องไปวิ่งหาว่าสำนักไหน หรือที่ใดจะแก้กรรมให้เราได้ พวกเราสามารถแก้กรรมได้ด้วยการเจริญอานาปานสติ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ดังที่ท่านได้ฟังมานี้ กรรม ก็คือการกระทำของเรานั่นเอง ถ้าเรามีเจตนาในการทำความดี กรรมก็จะส่งผลเป็นความดี ถ้าเราเจตนาในการ ทำกรรมชั่ว กรรมก็จะส่งผลสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแก่ตัวเรา ดังนั้นการจะแก้กรรม ในปัจจุบัน ก็เพึงที่จะสละ ละกรรมที่ไม่ดี ที่เคยกระทำมาก็ตาม ต่อไปอย่าให้มันเกิดขึ้น อีก มีแต่จะสั่งสมคุณงามความดีไปเรื่อยๆ และ ศึกษาปฏิบัติตาม ทางมรรคแปด ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็น และสำคัญต่อชีวิต ถ้าเราเป็นชาวพุทธได้ศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างท่องแท้เข้าใจ ก็จะรู้และสามารถที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาได้ ขอท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มาติดตามฟัง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องธรรมะบรรยาย จากทางพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไป ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำเร็จความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกท่านทุกประการเทอญ